เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสุ่มชุดนี้นะครับผม ชุด BTS นั่นเองนะครับ ก็เก็บครบหมดทุกอันแล้วนะฮะนี่อ้าวผิด นี่ครับเก็บครบหมดทุกอันแล้วนะครับ วันนี้ว่าผมจะได้ชุดอะไรนะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะฮะ ไป สุ่มแล้วนะครับผม มาจะได้ชุดอะไรฮะ โอ้โห ชุดนี้ ชุดกุมารทองเหรอ <laughs> เดี๋ยวลองดูสิครับ นี่ โคตรเท่นะฮะ โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เว้ยก็ขอจบก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็แค่มาสุ่มแป๊บเดียวนะครับ ก็ไปไวมาไวนะฮะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ